เข้ามาทำไม
เออ ก็แค่สงสัยว่าหายไปไหน
ข้อมูลที่สั่งให้ค้น ทำไปได้ถึงไหนแล้วล่ะ
คุณแน่ใจแล้วเหรอครับ ว่าคุณจะทำสกู๊ปเนี้ย
แน่ใจสิคะ ความขัดแย้งที่ราวลึกในพรรคไทยพิวัตรเนี่ย น่าจะต้องเป็นที่สนใจของประชาชนแน่ๆ
พอได้แล้วพวกคุณกลับบ้านได้แล้ว
อะไรคะบก.
ผมบอกให้พวกคุณเลิกทำงานได้แล้ว
แต่ว่าสกู๊ปข่าวการเมืองรับอรุณพรุ่งนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ
ใช้ของเก่าที่เรามีอยู่
แต่ฉันกำลังวิเคราะห์ปมขัดแย้งระหว่างท่านนายกกับกลุ่มทุนการเมืองนะคะ
พอได้แล้วยังไงผมก็ไม่ให้คุณออกอากาศ
อะไรนะคะบก.
ทำตามคำสั่งผมถ้าพรุ่งนี้สกู๊ปนี้ on air ผมเล่นงานคนตัดต่อแน่
บก.คะเดี๋ยวก่อนค่ะกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะคะบก.เดี๋ยวก่อนสิคะบก.บก.คะบก.จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะคะ สกู๊ปนี้ฉันทำมาทั้งเดือน แล้วฉันก็ขออนุมัติบก.ไปแล้วด้วยอะ
เดือนก่อนอนุมัติแต่เดือนนี้ไม่
ทำไมอะคะ ฉันต้องการคำอธิบาย
ผู้ใหญ่ขอมา
อะไรนะคะ
ผมพูดชัดแล้วนะน้ำใส พอเถอะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องการให้เราแตะเรื่องความขัดแย้งระหว่างดรเมคากับกลุ่มทุน คุณมีหน้าที่นำเสนอข่าว แต่ไม่ต้องทำสกู๊ปเจาะลึก
แต่ว่าฉันทำมาทั้งเดือน
หยุดสร้างความลำบากใจให้กับผมสักทีเถอะนะ ทำตามคำสั่งผมเถอะ ผมขอร้อง
จำไว้ เจ้ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องว่านและสมุนไพรยิ่งกว่าใคร เมื่อเกิดเหตุเภทภัยใดๆกับร่างของเจ้า หรือพวกของเจ้า จงใช้วิชานี้เพื่อบรรเทาและรักษา มันท่องจำตำราของข้าไว้ จะมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อไปในภายภาคหน้า จำไว้
ในอินเทอร์เน็ตข้อมูลจากเว็บบอร์ดหลายแห่งรายงานตรงกัน ว่าส่วนหนึ่งของเทวาสัตราวุธ เพิ่งเข้ามาในกรุงเทพ
สังชัยมงคล
สังชัยมงคลถูกทำลายจากการขนส่งตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้ว แต่หลังจากที่สังชัยมงคลถูกทำลายไป เพชรยอดสัง ก็ถูกเปลี่ยนมือไป ถูกนำไปประดับอยู่บนเครื่องประดับหลายชนิด แต่ใครก็ตาม ที่ได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้ ก็จะต้องมีอันเป็นไปทุกครั้ง และครั้งล่าสุด เพชรยอดสัง จะถูกนำมาจัดแสดงในงานเพชรในตำนานที่จะจัดขึ้นในเมืองไทย อาทิตย์หน้า
ถ้าเราได้เพชรยอดสังมา ก็ไม่ต่างอะไรกับเราได้สังชัยมงคล คุณไสยทางเทวาสตราวุธ ยังคงอยู่ในเพชรเม็ดนั้นครบถ้วน
หมายความว่า
ฉันต้องการเพชรยอดสัง ยิ่งเรารวบรวมเทวาสตราวุธได้มากเท่าไหร่ พลัง และอำนาจที่เราต้องการ ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ
ตีกันลุงเละ เนี่ยเมาแล้วขาดสติเห็นไหมเลิกขายเหอะเหล้าอ่ะนะขายแข็งปั่นดีกว่าทุก
มีคนทำลายของของเรา
ใคร ไอ้แก่นั่นหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ ไม่ว่ามันจะเป็นใคร อีกไม่นานมันต้องปรากฏตัวออกมาแน่ ต่อไปงานของเรา คงจะไม่ง่ายอย่างที่คิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยข่าวที่หนักและสะเทือนใจกันก่อนเลยนะคะ มีรายงานจากนิติเทคว่าท่านรองนายกอนันต์ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนนี้เองค่ะ หลังจากเพิ่งรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดเมื่อบ่ายวานนี้
ใช่ครับ ในเบื้องต้นมีรายงานว่าการเสียชีวิตของรองนายกอนันต์เกิดจากหัวใจวายโดยเฉียบพลันครับ
ข่าวสมัยนี้เร็วจริงๆ รู้ข่าวแทบจะทันนายก ทั้งๆที่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นแท้ๆ
ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลยนะ ผู้อำนวยการนิติเทคเพิ่งจะแจ้งให้ผมทราบว่ารองอนันต์เนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ดรแพรไพลินใช่ไหมคะ
คุณรู้จักเหรอ
รู้จักกันโดยบังเอิญนะคะตอนที่เกิดเรื่องที่ราชบุรี เด็กคนนี้ท่าทางใช้ได้นะคะเอาการเอางานฉลาดเป็นกรดเลยทีเดียว
อืม ผมก็กำลังคิดว่าอยากจะให้การสนับสนุนเขาอยู่นะแต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เลยกังวล
ไม่มีคนเก่งคนไหนไม่เคยทำงานพลาดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้บังคับบัญชาจะให้โอกาสได้แค่ไหน
โอเคครับผมไปแล้ว
ไม่ทานอะไรก่อนเหรอคะ
ไม่หรอกครับผมต้องรีบไปเคลียร์เรื่องของรองอนันต์
แต่ฉันเตรียมไว้ให้แล้วจะเสียเวลาสักแค่ไหนกันเชียว
กาแฟเนี่ยก่อนออกจากบ้านสมควรที่จะต้องจิบสักนิดนึง <laughs> เพราะที่พักเนี่ยนะครับไม่มีใครชงกาแฟได้อร่อยเท่ากับคุณเลยแม้แต่สักคนเดียว
<laughs> เนียนเกือบใช้ได้แต่ไม่ได้ผลค่ะ <laughs> รีบทานรีบไปเถอะค่ะ ฉันไม่โกรธคุณหรอก ฉันเข้าใจ
ว่าไงคมสอน
ที่พักเกิดเรื่องครับ
ทำไมเรื่องอะไร
จากรวบรวมผู้สนับสนุนสั่งเรื่องประชุมกรรมการบริหารพรรคภายในเช้าวันนี้
เพื่ออะไร
ต้องการให้พรรคแต่งตั้งคนทำหน้าที่แทนท่านรองนายกอนันต์โดยด่วนที่สุดครับ ผมสังหรณ์ใจยังไงชอบกล
ผมต้องไปแล้วนะ
เสนอให้คุณจักรอมตะฤทธา เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง ขอเสียงสนับสนุนครับ
ทำไมทุกอย่างมันถึงได้ง่ายไปหมด
นั่นสิครับ ก่อนเข้าห้องประชุมก็ตกลงกันแล้ว ว่าจะเลื่อนการลงมติออกไปก่อน กรรมการทำเหมือนโดนยาสั่ง ถ้าเป็นแบบนี้ เราคงขัดมติที่ประชุมไม่ได้แน่ๆครับ
ขอบคุณมาก ผมขอรับรองว่า ผมจะทำงานเพื่อพรรค ให้ดีที่สุด ดีกว่าที่เคยเป็นมา ไม่คิดจะแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่หน่อยเหรอท่านนายก
ฉันไม่นิยมที่จะทำอะไรที่ขัดต่อความรู้สึก จะให้ฉันยินดีที่ได้ทำงานร่วมกับคนที่อยู่ในโลกสีเทา มันคงจะเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าคิดที่จะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง มันไม่มีวันที่จะสำเร็จลงไปได้ ในฐานะนายกรัฐมนตรีฉันไม่มีวันยอมที่จะให้ใครมาทำร้ายประเทศเป็นอันขาด
นี่เป็นการตกลงแบบไม่เป็นทางการ คุณจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรู้ไม่ได้
ถ้าฉันเดาไม่ผิด ท่านนายกเมคาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่ไหม?